เคยโดนตำรวจเรียกไหม
ไม่มี ร้อยสามร้อยสามน้ำขี่
เออกินอะไรสั่งไปดีวะ
ทำแล้วเหรอ อะไรนะ
ยังร้อยสามน้ำขี่
เธอทำใบขับขี่เหรอ
ใช่
ทำได้ไง
ยังกำลังจะไปท
เขาไม่ได้ทำ
ทำไมอ่ะ
ออสทำได้เหรอ
ได้
โกหกเปล่า
ำทำได้
หนาเอาบัตรเอาใบขับขี่บัตรประชาชนมาดูมีเปล่า
มี
หนา
เนี่ยเขามีระดับหนู
หนูไม่มีถ้าหนูมีหนูก็ต้องโชว์ได้
อะไรเถียงได้ไหมอะเถียงได้ไหมอะ
ไม่ได้เถียงแต่ออสไม่มี
ปากดี
ออสไม่มีบัตรประชาชน
แหม่
โธ่ รู้หมดแหละโดนตำรวจจับคราวที่แล้วไม่เห็นปากดีอย่างนี้เลย
เนี่ยก็เดี๋ยวก็มีโอนตังให้
ใคร
เนี่ย
ออสไม่มีใบขับขี่เป่ารู้
เถียงเถียง
เออ
ออสดูนี่อย่างนี้เขาเรียกใบขับขี่นี่นี่ นี่อย่างนี้เขาเรียกใบขับขี่ออสมีเหรอเนี่ย
มีไอ้พ่อมี
อ่ะก็ไหนอะ
ไอ้พ่อมี
ออสไม่มี
มี
ออสมีใบขับขี่ได้ไงเป่าว่ามี
โอ้ยไม่เชื่อ จริงเปล่า
เออจริงเปล่า
อ่ะดูใบขับขี่ดู
ไหน
หนึ่งสองสามปั๊บเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
เนี่ยใบขับขี่ปุ๊บ
ไม่เห็นเลย
ใบขับขี่
โอ้ยพอละ
อ่ะดูอ่ะอ่านเลยชื่ออะไร
เออเป๋า
นะ
เป๋าจะไปทอง
ฮะ
เป๋าจะไปทอง
เป๋าอยู่อะไรนะ
เป๋าจะไปทอง
เป๋าอยู่บัวทองอยู่เมืองทอง
ใช่
อันนี้มันก็เขียนว่าบางแคนะทำไมมันอยู่เมืองทอง
อืมแต่แกก็ย้ายไปแล้ว
ฮะ
ย้ายไปแล้ว
ย้ายแล้ว
ย้ายแล้ว
ใช่
แต่ออสไม่มีใบขับขี
ม่ี
ก็ออสมีไม่ได้
อุ้ยเถียง
กรมขนส่งเขาออกไม่ได
เออเถีย้งออนได้ไงเนี่ย
เถียงจริงๆ
เถียงเก่งนะ
ออสไม่มีใบขับขี่ถูกป่ะพี่ตั้ม มันจะมีได้ไง
มีไม่ได้อ๋อมีไม่ได้อ๋อมี
ใช่จอม
เออ
ได้เหรอ
ออสมีพี่อ้อออสมันมีใบขับขี่ไม่ได้อันนี้พูดจริงๆออสไม่มีออส
ใช่ มี
เอาไปทำที่ไหนมา
ตลาดนัด
ไอใบขับขี่เนี่ยนะ
ใช่
ทำที่ตลาดนัด
ใช่
ใครเปิดให้ทำ
อ๋อเขาไปตั้งบูธไงเขาไปตั้งบูธ
อื ม